สวัสดีฮะ พบกับผมอีกแล้วนะฮะพี่ฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม Attack on Titan rcmod นะฮะ ก่อนอื่นก็เข้าไปเว็บนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป description นะฮะ นะฮะ ลิงก์นี้นะฮะ นะฮะ ลิงก์นี้ กดดาวน์โหลดไปเลย แต่ผมตัดคลิปไปตอนที่เสร็จเลยนะฮะแฮ่เสร็จแล้วนะฮะนี่ก็เสร็จแล้ว ถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ กดคำว่าเปิดโฟลเดอร์นะฮะ เนี่ยก็จะได้เป็นแบบนี้มานะ ก็ให้ไปแตกไฟล์นะ โอ้โอ้โอ้แป๊บแป๊บคลิกขวาไม่ได้ อ่า คลิกขวา แล้วก็เลื่อนไปตรงนี้นะ ใครไม่มีเหมือนผมนะ กดไปตรงกลางนะฮะ รอฮะ แล้วก็กดเข้าไปนะฮะ อ่ะ อืม กดเข้าไปนะ สแกนไวรัส <laughs> ให้ตัดปิดนะ ก็จะเป็นแบบ อาร์ ซี mod นะ อะไรอย่างนี้ ก็จะได้เป็นไฟล์นี้ แล้วก็แตกไฟล์ เราจะได้เป็นอย่างนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้า หากท่านถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปใหม่ของผมด้วยนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า